สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูเคล็ดลับในการปลูกผักชีหน้าร้อนให้มีต้นที่แข็งแรงและต้นงามมาติดตามกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีดินร่วน เมล็ดพันธุ์ ปูนขาว กาบมะพร้าวและกะละมังที่เจาะรูแบบนี้ค่ะ กะละมังควรเจาะรูทุกครั้งค่ะ เพื่อจะให้เขามีช่องระบายน้ำค่ะ ถ้าเขามีช่องระบายน้ำ ต้นผักที่เราปลูกไปก็จะมีต้นที่งามค่ะ ส่วนเคล็ดลับของเราในการปลูกผักชีหน้าร้อนให้เขามีต้นที่งามและต้นที่แข็งแรงก็คือกาบมะพร้าวสับค่ะ เราจะใช้ประมาณหนึ่งส่วนค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่สักครึ่งกะละมังก็ได้ค่ะ ดินร่วนค่ะ ดินร่วนเราก็จะใช้ประมาณครึ่งกะละมังค่ะ ดินร่วนจะมาช่วยให้รากของต้นผักชีแข็งแรงค่ะ ส่วนกาบมะพร้าวสับเขาจะมาช่วยให้รากของเขามีการแตกรากฝอยได้เยอะค่ะ เขี่ยให้เสมอค่ะ การปลูกผักชีในหน้าร้อนให้งอกไวและมีต้นที่แข็งแรง สิ่งหนึ่งก็คือเราควรใช้กาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำก็ได้ค่ะ ไม่แช่น้ำก็ได้ค่ะ นำมาวางไว้ก้นกะละมังค่ะ เขาก็จะแตกรากออกมาไวและจะมีรากฝอยออกมาเยอะค่ะ ส่วนปูนขาวจะมาช่วยให้ดินร่วนซุยและป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆค่ะ เราก็โรยพอประมาณค่ะ สัดส่วนของเราไม่มีสูตรตายตัวค่ะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยค่ะ เขี่ยให้หน้าดินเสมอกันเลยค่ะ เวลาที่เรารดน้ำและปลูกเมล็ดพันธุ์ลงไปเขาจะได้งอกอย่างสม่ำเสมอค่ะ เราได้นำน้ำมาลดให้เขาค่ะ ลดให้ชุ่มค่ะ ให้หน้าดินตันเลยค่ะ เขี่ยให้เขาเสมอกันเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราได้นำเมล็ดพันธุ์มาหว่านให้เขาค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักชีค่ะ เมล็ดพันธุ์แบบนี้เขาจะแตกแล้วค่ะ เขาคลุกยามาให้เสร็จค่ะ ยี่ห้อนี้ค่ะ การโรยเมล็ดพันธุ์เราควรจะโรยแต่พอดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้แน่น เราควรจะโรยเยอะหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาขึ้นน้อย เราก็โรยพอประมาณค่ะ ค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักชีค่ะ หาซื้อได้ง่ายมากค่ะ จะมีขายทางออนไลน์ค่ะ เราก็หว่านเมล็ดพันธุ์ผักชีลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำกาบมะพร้าวสับมาโรยเพื่อจะให้หน้าดินมีความชื้นค่ะ ค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักชีที่เราหว่านลงไปค่ะ เราอาจจะหว่านแน่นสักเล็กน้อยค่ะ เวลาขึ้นมาเขาจะแย่งแข่งกันขึ้นค่ะ ถ้าเราหว่านห่างเกินไปก็จะขึ้นช้าค่ะ เราก็นำกาบมะพร้าวสับมาโรยค่ะ เพื่อคลุมหน้าดินให้มีความชื้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกาบมะพร้าวสับ เราจะใช้ขุยมะพร้าวหรือดินอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เพื่อจะมากลบเม็ด ให้เม็ดเขางอกไวค่ะ ค่ะ เราโรยเสร็จเดี๋ยวเราจะนำน้ำมาลดให้เขาค่ะ เก็บไว้ที่ร่มรำไรค่ะ เราจะรอเขางอกค่ะ ไว้เราจะอัปเดตมาให้ชมค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักชีเขาจะงอกประมาณ สิบ วันค่ะ สิบ วันเขาถึงงอกค่ะ ส่วนแปลงนี้จะเป็นผักชีที่เราปลูกไว้ในกะละมังค่ะ เขามีต้นที่เริ่มแก่แล้วค่ะ เราก็จะมาปลูกให้เขาใหม่ค่ะ ไว้เราจะมาอัปเดตปลูกผักชีในหน้าร้อนให้งอกและให้มีต้นที่งาม ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ สวัสดีค่ะ